เรามาตอบคอมเมนต์นี้กันนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามีข่าวว่าจะสอบครูอัตราจ้างแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องรู้ว่าจังหวัดที่เราจะไปสอบเนี่ย มันอยู่ไกลไหมเงินเดือนเท่าไหร่ความคุ้มค่าระหว่างนี้ถ้าเราจะไปกับค่าครองชีพณปัจจุบันเราสามารถที่จะอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้โอเคไปสอบและเมื่อเราได้ทำงานในตำแหน่งอัตราจ้างแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าหยุดอยู่แค่นั้นเราก็จะใช้ช่วงเวลาหลังเลิกงาน แล้วก็ช่วงวันหยุดนะอ่านหนังสือทบทวนพัฒนาตัวเองเพื่อจะเตรียมสอบเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยต่อไปเนื่องจากว่าเนื้อหาในการสอบเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันมากดังนั้นมันก็เป็นการ ทำงานในระหว่างนี้เป็นการทำงานไปควบคู่กับการอ่านหนังสือโดยที่ไม่ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาเปล่าไปในแต่ละวันและยังเป็นการฝึกประสบการณ์การทำงานให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบในห้องสอบครูผู้ช่วยได้อีกด้วยค่ะ